เดิมทีเย่เฉินวางแผนที่จะไปที่คฤหาสน์ซิจินชานเพื่อพบกับลิงวาเนอร์หลังจากทานอาหารเย็นกับปู่ย่าตายายของเขาดังนั้นเขาจึงไม่รีบร้อนที่จะหาข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับชะตากรรมมังกรครึ่งจากลิงวาเนอร์ เขายังอยู่ในภาวะช็อกเกี่ยวกับอดีตของพ่อแม่ หลังจากที่เขาได้ยินจากลุงผู้ยิ่งใหญ่ของเขาว่าพ่อแม่ของเขาเคยศึกษาบางสิ่งที่คล้ายกับคำนำของพระคัมภีร์เก้าส่วนสวรรค์เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเย่เฉินรู้สึกว่าการรับรู้ของเขาเกี่ยวกับพ่อแม่ของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้ง เขาไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าพ่อแม่ของเขาจะตกลึกในเรื่องขององค์การเพาะปลูก ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่เคยคิดว่าพ่อแม่ของเขาได้รับบทนำของพระคัมภีร์เก้าส่วนสวรรค์เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน สำหรับเย่เฉินผลกระทบเปรียบได้กับการระเบิดของระเบิดนิวเคลียร์ บิดาของเขาได้รับคำนำของคัมภีร์เก้าส่วนสวรรค์หรือคำนำคัมภีร์เก้าส่วนโดยบังเอิญและตัวเขาเองได้ข้ามคำนำนี้และได้รับคัมภีร์สวรรค์เก้าส่วนโดยบังเอิญ ยี่สิบ ปีต่อมาในหอจีชิง มีความบังเอิญเช่นนี้ในโลกจริงหรือ หากหนังสือสองเล่มนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นไปได้ไหมว่ามีการเชื่อมต่อที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เย่เฉินก็ตกใจและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหนาวสั่นเล็กน้อยที่ด้านหลัง หลังจากที่พ่อแม่ของเขาจากไปหลายปีเขาได้ลงมือทำบนเส้นทางที่พวกเขายังไม่เสร็จเป็นไปได้ไหมว่าสวรรค์ได้จัดเตรียมสิ่งนี้เพื่อให้ตัวเองได้รับมรดกของพ่อแม่ของเขา แต่ถ้าเป็นกรณีนี้จริงๆแล้วทำไมพ่อแม่ของเขาไม่พูดถึงเขาในตอนนั้น สงสัยในประเด็นนี้เขาอดไม่ได้ที่จะถามอันฉองอชิวว่าลุงใหญ่พ่อแม่ของฉันเคยบอกว่าพวกเขามีปัญหากับใครหรือองค์กรใดๆหรือไม่ อันฉองอชิวกล่าวว่าหนึ่งปีก่อนที่แม่ของคุณจะจากไปครั้งหนึ่งเมื่อเธอพาคุณกลับมาที่สหรัฐอเมริกาเพื่อเยี่ยมปู่ย่าตายายของคุณเธอเคยบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอบอกว่าเธอและพ่อของคุณทำให้องค์กรเก่าๆขุ่นเคืองเพราะพวกเขากำลังสำรวจเรื่องที่สำคัญมาก เย่เฉินรีบไล่ตามองค์กรนี้เรียกว่าอะไร ก่อนที่อันฉองอชิวจะตอบได้ชายชราที่อยู่ด้านข้างอันฉีซานพูดขึ้นว่าเชิญเอ๋อแม่ของคุณพูดในตอนนั้นว่าองค์กรที่เธอและพ่อของคุณไม่พอใจถูกเรียกว่าสมาคมชิงที่แตกสลายและเธอบอกฉันในเวลานั้นว่าเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นแล้วตั้งแต่ปลายราชวงศ์หมิงและได้รับการพัฒนามาจนถึงปัจจุบันแอลมันแข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตามตอนนั้นผมไม่ได้จริงจังกับมันมากนักเพราะแก๊งชิงพวกหงเหมินองค์กรเหล่านี้มีประวัติความเป็นมาหลายร้อยปีแต่พวกเขามีชื่อเสียงมากกว่าเล็กน้อยไม่มีอะไรที่สามารถสร้างพลังแข็งได้จริงๆและแม่ของคุณพูดในเวลานั้นว่าผู้นำขององค์กรนี้น่าจะมีชีวิตอยู่มานานกว่าสามร้อยปีดังนั้นฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมากขึ้นและฉันไม่ได้ใส่ไว้ในใจของฉัน ชายชราพูดที่นี่ด้วยความสำนึกผิดอย่างยิ่ง ในเวลานั้นถ้าฉันเอาสิ่งที่แม่ของคุณพูดอย่างจริงจังบางทีสถานการณ์อาจเป็นสถานการณ์อื่น แอนชงกิ้วกอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ใช่ ตอนนั้นเราไม่ได้จริงจังกับคำพูดของพี่สาว เลยรู้สึกว่าเธออาจจะติดตามพี่เขยของเธอเพื่อศึกษาคนที่ไม่มี บางคนเข้าไปในปีศาจแต่ไม่เคยคิดว่าเธอพูดสิ่งที่คิดไม่ถึงมากมาย และตอนนี้ดูเหมือนว่าจะสำเร็จ เย่เฉินเห็นรูปลักษณ์ที่สำนึกผิดและหาที่เปรียบมิได้ของชายชราการร้องเรียนก่อนหน้านี้ก็โล่งใจเป็นส่วนใหญ่ในชั่วพริบตาดังนั้นเขาจึงอ้าปากและปลอบโยนว่าคุณปู่คุณไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองด้วยความแข็งแกร่งของสมาคมชิงที่แตกสลายหากทั้งครอบครัวมีส่วนร่วมแทนเป็นไปได้ว่าตระกูลอันอาจสูญพันธุ์ไปเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อนความแข็งแกร่งของ Ice Breaking Society นั้นมากว่าที่คุณสามารถจินตนาการได้หากพวกเขาต้องการจัดการกับครอบครัวแอนแฟมิลี่อาจกล่าวได้ว่าง่ายเหมือนการตบหน้า ชายชราถอนหายใจและพูดว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ครั้งสุดท้ายในนิวยอร์กฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะใช้เวลานานมากในการวางสายลับไว้ข้างๆเราสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือเธอได้พบตกหลุมรักแต่งงานและให้กำเนิดลูกกับลุงคนที่สามของคุณทุกอย่างกันน้ำได้มากและเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นการหยุดพักในกระบวนการสิ่งที่ฉันคิดตอนนี้จะยังคงเย็นชาสิ่งที่ผู้คนจะใช้เวลานานในการวางแผนสมคบคิด ยิ่งกว่านั้นพวกเขาสามารถมองเห็นผ่านไปยังสวรรค์ครอบครัวของเราว่ามีคุณธรรมอะไรและความสามารถอะไรจะพลาดไปนานแล้ว Sharing is caring เย่เฉินพูดอย่างจริงจังว่าฉันไม่เข้าใจเรื่องนี้เช่นกันด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาหากพวกเขาต้องการฆ่าทุกคนในตระกูลอันพวกเขาจำเป็นต้องส่งเจ้านายที่แท้จริงออกไปหนึ่งหรือสองคนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดายแต่ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพวกเขาลากเท้ามา ยี่สิบ ปีโดยไม่เคลื่อนไหว ฉันยังคิดไม่ออกว่าทำไมพวกเขาถึงเคลื่อนไหวต่อต้านครอบครัวแอนเมื่อเร็วๆนี้ แอนไก่เฟงลุงคนที่สองของเย่เชนพูดขึ้นในเวลานี้ว่าเป็นไปได้ไหมว่าครอบครัวแอนมีสิ่งที่พวกเขาอยากได้มาตลอด ชายชราถามกลับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างไร แอนไก่เฟงส่ายหัวและพูดอย่างทำอะไรไม่ถูกพ่อฉันยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันคืออะไรฉันแค่แนะนำความเป็นไปได้เพื่อให้เราสามารถดูว่ามีเบาะแสใดๆที่จะเพิ่มหรือไม่ ชายชราขมวดคิ้วแน่นคิดครึ่งวันและพูดว่าเมื่ออาการของฉันแย่ลงก่อนหน้านี้ฉันจำอะไรไม่ได้เลยหลังจากการตายของน้องสาวของคุณแต่ความทรงจำหลายปีก่อนที่น้องสาวของคุณจะเสียชีวิตก็ชัดเจนขึ้นและชัดเจนขึ้นในใจของฉันดังนั้นฉันจึงนึกถึงช่วงเวลาที่น้องสาวของคุณติดตามพี่เขยของน้องสาวของคุณไปที่หัวเซียเป็นเวลานานจนถึงช่วงเวลาที่ฉันได้พบกับน้องสาวของคุณในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก่อนที่เธอจะเสียชีวิตในช่วงหลายปีก่อนที่น้องสาวของคุณจะเสียชีวิตฉันจำทุกรายละเอียดขององค์การประชุมของฉันกับน้องสาวของคุณ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาน้องสาวของคุณอาศัยอยู่ในประเทศจีนตลอดเวลาเพียงพาเฉินเอ๋อกลับมาเยี่ยมครอบครัวของเธอในช่วงวันหยุดของทุกปีในช่วงเวลานี้น้องสาวของคุณไม่ได้บอกอะไรแปลกๆกับเราและเธอไม่ได้มอบความไว้วางใจให้เราเก็บไว้จนถึงครั้งสุดท้ายที่เธอกลับไปสหรัฐอเมริกาหนึ่งปีก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเธอยังบอกเราบางอย่างเกี่ยวกับ Broken Clear Society แต่ไม่ได้ให้อะไรเราเลย ดังนั้นสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจคือสิ่งที่สังคมสายแตกสลายจ้องมองเรามา ยี่สิบ ปี แอนจาโอนันลุงคนที่สามของเย่เชนซึ่งไม่ได้พูดอะไรตลอดเวลาจากนั้นก็อ้าปากอย่างสงสัยและถามว่าพ่อเป็นไปได้ไหมที่พวกเขาคิดว่าน้องสาวของฉันจะทิ้งเราไว้และในที่สุดพวกเขาก็ใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการยืนยันว่าน้องสาวของฉันไม่ได้ทิ้งอะไรที่เป็นประโยชน์กับพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงรำคาญมากจนพวกเขาต้องการฆ่าเรา แอนกิชานคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นในทางทฤษฎีนั้นสามารถหวงแหนได้แต่อีกครั้งฉันไม่คิดว่าพวกเขาควรจะโง่ขนาดนั้นพวกเขามีพลังมากพวกเขาจะต้องใช้เวลา ยี่สิบ ปีเพื่อยืนยันสิ่งเล็กๆเช่นนี้ได้อย่างไร ตามคำกล่าวของทัตสึเออร์มีความเหลื่อมล้ำอย่างมากระหว่างความแข็งแกร่งของพวกเขากับของเราสำหรับพวกเขาที่จะแอบสังเกตเราเป็นเวลา ยี่สิบ ปีเป็นเหมือนคนที่ไม่มีอะไรดีไปกอว่าการนั่งยองๆบนพื้นและจ้องมองมดเป็นเวลา ยี่สิบ ปีเพียงเพื่อผ่านเวลามันไร้เหตุผลอย่างสมบูรณ์ดังนั้นจึงต้องมีแรงจูงใจอยู่เบื้องหลังที่สามารถจับคู่เวลาและพลังงาน ยี่สิบ ปีนี้ที่พวกเขาได้ลงทุนในมัน แอนจาโอนันพยักหน้าเบาๆและพูดว่าพ่อคุณมีประเด็น แอนกิชานมองไปทางลี่ยาลินและพูดว่ายาลินคุณเป็นนักสืบจีนที่มีชื่อเสียงคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ หลี่เหยาหลินกล่าวว่าจากประสบการณ์ของฉันในการคลี่คลายคดีมาหลายปี ปียิ่งคดีใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งต้องใช้เวลามากขึ้นในการเตรียมการเบื้องต้นเช่นเดียวกับการเปรียบเทียบที่คุณเพิ่งทำลุงอันความเป็นไปได้ที่คนจะจ้องมองมดและศึกษาพวกเขาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีเพียงเพื่อให้เวลาผ่านไปนั้นน้อยมากและถ้าเขาศึกษามดมา ยี่สิบ ปีจริงๆก็เป็นไปได้มากว่าจุดประสงค์ของเขาคือการศึกษาวิธีกำจัดมดให้หมดดังนั้นฉันจึงเห็นด้วยกับคุณว่าพวกเขาต้องมีแรงจูงใจที่ดี หลี่เหยาหลินกล่าวเสริมว่าสำหรับสาเหตุที่พวกเขาเคลื่อนไหวต่อต้านตระกูลอันในตอนนี้ฉันคิดว่ามีความเป็นไปได้สองประการอย่างหนึ่งคือตามการวางแผนของพวกเขาพวกเขาแค่จะย้ายตอนนี้เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่แท้จริงในขณะที่อีกอย่างคือเดิมทีพวกเขาไม่ต้องการย้ายในตอนนี้และนั่นเป็นเพราะเหตุผลอื่นๆที่บังคับให้พวกเขาต้องก้าวไปข้างหน้า เย่เฉินไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งและถามอันฉองอชิวว่าลุงผู้ยิ่งใหญ่คุณอ่านคำนำพระคัมภีร์เก้าส่วนในตอนนั้นหรือไม่ แอนชงกิ้วส่ายหัวและพูดว่าฉันไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เลยในเวลานั้นดังนั้นฉันจึงไม่สนใจมัน เย่เฉินถามอีกครั้งว่าแล้วคุณรู้ไหมว่าหนังสือเล่มนี้ไปไหนหลังจากนั้น ฉันไม่รู้ แอนชงกี้ยังคงส่ายหัว หลังจากที่พ่อแม่ของคุณศึกษาหนังสือเล่มนั้นพวกเขาวิ่งไปที่ประเทศจีนโดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่หนังสือไปที่ไหนฉันไม่ชัดเจนมาก เย่เฉินพยักหน้าดูเหมือนว่าพ่อแม่ของเขาออกจากสหรัฐอเมริกาเพื่อกลับไปที่หัวเซียตั้งแต่แรกไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดมาก่อน ก่อนหน้านี้เนื่องจากความทรงจำของเย่เชนเกี่ยวกับปู่ที่เย็นชาต่อพ่อของเขาเขาคิดเสมอว่าพ่อแม่ของเขากลับมาที่ยันจริงอย่างเด็ดเดี่ยวในตอนนั้นเพราะแรงกดดันต่างๆของปู่วางรากฐานสำหรับการฆาตกรรมในอนาคตของพวกเขา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาควรจะอยู่ในสหรัฐอเมริกาโดยบังเอิญที่จะได้รับจิวเอ็กอวนจิงพรีเฟสหลังจากศึกษาหนังสือเล่มนี้ทั้งสองคนตัดสินใจกลับไปที่จีนและแรงจูงใจที่แท้จริงของพวกเขาที่จะกลับไปที่จีนควรสำรวจความลึกลับของจิวเอ็กอวนจิงพรีเฟส ความลับขององค์การมีอายุยืนยาวที่ชางเชงโบกล่าวถึงก่อนการตายของเขาอาจเกี่ยวข้องกับเบาะแสที่ดึงออกมาจากคำนำของคัมภีร์จิ๋วซวน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เย่เฉินก็คิดถึงรายละเอียดดังนั้นเขาจึงอ้าปากและถามอันฉีซานว่าคุณปู่ขวาในตอนนั้นก่อนที่พ่อแม่ของฉันจะออกจากยันจิงเพื่อจินลิ่งพวกเขามีความไม่พอใจอย่างมากกับตระกูลเย่ว่ากันว่าเป็นเพราะความขัดแย้งเล็กน้อยกับครอบครัวโรชิลคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ ใช่ แอนกิชานกล่าวว่าพ่อของคุณมีปัญหากับครอบครัวโรชิลในตอนนั้นเวอร์ชั่นที่มีข่าวลืออย่างกว้างขวางในโลกภายนอกคือครอบครัวโรชิลต้องการหยั่งรากในประเทศจีนและขยายความสนใจในประเทศจีนดังนั้นจึงได้ต่อสู้กับครอบครัวใหญ่ๆในประเทศจีนพ่อของคุณรวบรวมหลายครอบครัวในเวลานั้นและประกาศสงครามกับครอบครัวโรชิลด้วยกันและหลังจากต่อสู้กับครอบครัวโรชิลสองสามรอบครอบครัวโรชิลก็ถอนตัวออกจากตลาดจีนครอบครัวโรชิลถอนตัวออกจากจีนและในเวลาเดียวกันก็แสดงความเสียใจต่อพ่อของคุณ เย่เฉินขมวดคิ้วคุณบอกว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่มีข่าวลืออย่างกว้างขวางในโลกภายนอกแล้วสถานการณ์จริงล่ะ แอนกิชานตบริมฝีปากของเขาและพูดว่าสถานการณ์จริงนั้นลึกซึ้งมากเท่าที่ฉันรู้ครอบครัวโรชิลไม่ต้องการกำหนดเป้าหมายไปที่ครอบครัวใหญ่ในประเทศจีนในตอนแรกพวกเขาแค่ต้องการร่วมทุนกับครอบครัวในประเทศในสาขายอดนิยมหลายแห่งและยังริเริ่มเพื่อแสดงความปรารถนาดีต่อพ่อของคุณแต่เป็นผลอ พูดแบบนี้แอนกิชานถอนหายใจทำอะไรไม่ถูก ผลลัพธ์ของพ่อของคุณขึ้นมาเพื่อให้พวกเขาบุกรุกทางการเงินของหมวกแล้วพึ่งพาอิทธิพลของตัวเองรวบรวมทรัพยากรทางการเงินและวัสดุจำนวนมากเพื่อให้พวกเขาหมุนวนลงจากนั้นหัวหน้าครอบครัวโรชิลภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็ริเริ่มที่จะไปที่ยันจิงเพื่อเยี่ยมเขาผลลัพธ์ของคำสองคำไม่ได้พูดดีโดยตรงโดยพ่อของคุณตบและในที่สุดก็ออกมาจากสำนักงานของพ่อของคุณครอบครัวโรชิลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในที่สุดก็ออกมาจากห้องทำงานของพ่อปิดหน้าและไปที่สนามบินยันจิงนั่งเครื่องบินกลับไปที่สหรัฐอเมริกาโดยตรงเพื่อค้นหาหัวหน้าครอบครัวโรชิลเพื่อบ่น เย่เฉินฟังคนโง่ลงจากหัวการเจรจาต่อรองไม่ดีตบกันนี่ไม่ควรเป็นสไตล์การกระทำของพ่อของฉันใช่ไหม แอนกิชานพยักหน้าอันที่จริงมันไม่ใช่สไตล์ของพ่อคุณแต่การตบนั้นวาดด้วยมือของพ่อคุณจริงๆเย่เฉินยิ่งสับสนและพึมพำว่าฉันรู้สึกว่าพ่อของฉันยังเป็นคนที่สุภาพบุรุษมากเขาจะดำเนินการกับอีกฝ่ายได้อย่างไร ฝูงชนก็สับสนแอนกิชานตบริมฝีปากของเขาและพูดว่าในเวลานั้นคนที่รับผิดชอบครอบครัวโรชิลโทรศัพท์บ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดมาถึงฉันและฉันไม่สามารถคิดออกว่าทำไมพ่อของคุณจะทำอย่างนั้น หลี่เหยาหลินถามอย่างอยากรู้อยากเห็นในเวลานี้ว่าลุงอันเป็นปีอะไรเมื่อคุณบอกว่าเย่ฉางเหยาตบหัวหน้าภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของครอบครัวรอทชาย แอนกิชานคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่ามันเป็นไม่กี่เดือนก่อนเกิดอุบัติเหตุของพวกเขาฉันคิดว่าและเป็นเพราะเหตุการณ์นี้ที่เย่เชนยี่ถูกครอบครัวเย่ไล่ออกจากบ้าน หลี่เหยาหลินพูดทันทีว่าเมื่อเขาทำเช่นนี้เขาจงใจทำให้ครอบครัวโรชิลโกรธจงใจสร้างโอกาสให้ตัวเองถูกครอบครัวเย่ไล่ออกหรือไม่ ฉันคิดว่าเขาอาจรู้สึกถึงอันตรายในเวลานั้นและจงใจใช้วิธีนี้เพื่อวาดเส้นกับตระกูลเย่